ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมไม่มีแล้ว ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมไม่มีแล้วก็ ก็แสดงว่าหาตัวตนไม่เจอแล้ว นี่แหละที่ คนส่วนมากกลัวกัน กลัวกันว่าในนิพพานไม่มีอะไรเลย เลยไม่อยากไป ทีนี้พอศาสนาพุทธ แบบมหายานนะ อันนี้ นี่ว่าว่าตามที่เท่าที่ทราบมานะ คือศาสนาพุทธแบบมหายานเขาประกาศเลยนะ เขาจะตัดจะต่อจะแต่งจะเติม ตามที่อาจารย์ชอบ ดังนั้นมหายานนี้เขาบอกว่า วา อาจารยวาทะ ถือว่าเอาคำสอนของอาจารย์ ดังนั้นแบบมหายานนี้เขาสร้าง สร้างแดนขึ้นมาแดนหนึ่ง เรียกว่าพุทธเกษตร คำว่าเกษตรนี้แปลว่าทุ่งนา
อืมครับ
ดังนั้นเขาจึงสร้างพุทธเกษตรขึ้นมา ในพุทธเกษตรนี้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่ปรินิพพานไปแล้วตั้งแต่ไหนแต่ไหนแต่ไหนนับไม่ถ้วนแล้วจะไปอยู่ที่นี่ทั้งหมด จะไปอยู่ที่นี่ทั้งหมด อันนี้เรื่องของมหายานเขาอันนี้เราเราไม่วิจารณ์แล้วคือเขาแต่งเขาอย่างนั้น แต่ศาสนาพุทธแบบ หินยานหรือเถรวาทนี้ คำว่าเถรวาทะ วาทะนี่แปลว่าคำสอน เถระ แปลว่าผู้บวชนาน ประกาศให้ทราบชัดที่นี่เลยนะ จะจบก็ถามว่า เถระแปลว่าผู้บวชนาน หรือพระผู้ใหญ่ ผู้ที่บวชนานที่สุดคือใครโยมลองตอบสิ ผู้บวชนานที่สุดคือใคร
ผู้บวชนานที่สุดนะครับ
จ้า
ก็คือพระพุทธเจ้าครับหลวงพ่อ
ใช่เลยใช่ ผู้บวชนานที่สุดก็คือพระพุทธเจ้า
ครับ
ดังนั้นศาสนาพุทธแบบหินยานหรือเถรวาทะนี้ จึงเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยฝ่ายหินยานนี้ เราประกาศตนเลยว่า ไม่ตัดไม่ต่อไม่แต่งไม่เติม แม้เล็กน้อยอะไรก็ตามจะว่าเล็กนิดหนึ่งก็ไม่ตัดไม่ต่อ เราประกาศอย่างนี้
ครับ
เราชอบอย่างนี้ แต่ฝ่ายมหายานเขาบอกว่าเขาจะตัดจะแต่งจะต่อจะเติมดังนั้นให้ชาวพุทธทั้งโลกสองฝ่ายให้ทราบอย่างนี้นะจ๊ะ คือแต่ละฝ่ายเขาชอบคืออย่างนี้ ดังนั้นเราชอบอย่างนี้เราเชื่ออย่างนี้
อืมครับ
เออเราเชื่ออย่างนี้ ดังนั้นเมื่อโยมถามว่าเมื่อพระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็อย่างที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่า จะว่าไปก็ไม่ได้ว่ามาก็ไม่ได้ ว่ามีอยู่ก็ไม่ได้ไม่มีอยู่ก็ไม่ได้นะ
อืมครับ
ดังนั้นมันจะเป็นสภาวะหนึ่งเป็นแดนหนึ่งที่อัศจรรย์ที่สุดเออตอบงี้ดีกว่า เป็นสภาวะที่อัศจรรย์ที่สุดก็แล้วกัน
อืมครับ อ๋อเป็นแดนที่หลวงพ่อบอกว่าไม่มีไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์
ไม่มีวัตถุธาตุทุกอย่าง แต่มีความสว่างอยู่
อ๋อ
ในพระสูตรกล่าวไว้อย่างนี้อ่า
อืมขอรับ
อ่า อ่า
โอ้ขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับ
อ่า